นอนกลนเลยเหรอลูก
Hij vindt het heerlijk om te slapen.
โอ้
Hè?
ย Lekker slapen.
Lekker slapen.
เวสลี่ก็เห่อลูกมากๆเลยค่ะ โอเค picture time หลับปุ๋ยเลย
ชอบหลับมาก
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
จากมิโกะเวสลี่และ
และ
เวลสโก้หลับอีกแล้วค่ะทุกคน ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันเลยนะคะ ตลอดปีแล้วก็เป็นปีที่ดีมากกว่าปีที่แล้วละกันเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทุกคน
Fijne feestdagen en een gelukkig nieuwjaar.
มิโกะกับเวสซี่แล้วก็เวลสโก้นะคะ มาเดินเล่นกันในป่าที่ไม่ไกลจากบ้านมากนะคะทุกคนก็บรรยากาศดีน่าเดินค่ะทุกคน
Ik ben wakker, ik ben wakker, hallo.
ตื่น แล้วเหรอคะเวลสโก้สวัสดีทุกคนกันครับ สวัสดีครับทุกค
สวัสดีครับสวัสดีครั
น Happy New Year ครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับ
บ สวัสดีปีใหม่ Gelukkig nieuwjaar.
Yeah สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
Gelukkig nieuwjaar.
แปลเดินไปกับเวลสโก้นะคะ เดินด้วยกันนะคะ เดินชมป่าธรรมชาติต้นไม้ด้วยกันนะคะ
Nieuwjaar.
ค่ะตอนนี้เรานะคะก็อยู่ที่ป่าที่เรียกว่า Bosjes van Boot นะคะ
ใช่
ก็ใช่ <laughs> เราก็จะพาเวลสโก้มาเดินเล่น แล้วเวลสโก้ก็ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วครับ ทักทายทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมานะคะว่าเราจะไปเดินที่ป่านี้แล้วเราเห็นอะไรบ้าง
เฮ้อ
มีอะไรน่าสนใจไหม บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง น่าเดินไหมนะคะ ทุกคนตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ทำอะไรอะเวลส์ทำอะไรครับเวลสโก้
Dat zie je niet zo mooi.
Let's go. Gaan het kijken? Wat zeg je?
Regenboog.
ฝนเพิ่งตกอะค่ะ แล้วเราก็รอฝนหยุดปุ๊บ เราก็รีบออกจากบ้านมาเดินเล่นเลยนะคะทุกคน ก็มีคนพาน้องหมามาเดินเล่นกันนะคะ และป่าแห่งนี้นะคะ พอเดินไปเรื่อยๆ เราก็แอบเห็นที่นั่งเก้าอี้แล้วก็ถังขยะสีชมพู น่ารักมากเลย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเลสก็โอ้เสียงอะไรครับ เสียงนกนั่นเองครับ Vogel Yeah
Vogel, hè?
yeah วิวสวยไหมครับเวลสโก้เวลสโก้ชอบไหมครับมาตากแดดนิดนึงนะลูกเนาะ สวยไหมโมยโอเค แม่เริ่มเหนื่อยค่ะทุกคน พอเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาถึงจุดสูงนะคะของป่าแห่งนี้ก็จะแบบเป็นเนิน และทำให้เราเห็นวิวด้วยนะคะวิวของทะเลนั่นเองค่ะ North Sea นะคะ เราเห็นดูนแล้วนะคะเขาทรายแล้วก็เห็นทะเลไกลๆนั่นเองเนาะตัดกับท้องฟ้าค่ะก็สวยอีกแบบหนึ่งทะเลของดัชเขาไม่ค่อยสวยเหมือนบ้านเรานะคะทุกคนแต่ก็ยังดีให้เราได้มีโอกาส อยู่ใกล้ธรรมชาติเนาะจริงๆเมืองเดนฮาร์กนะคะก็มีหลากหลายสถานที่ที่น่าสนใจเลยทั้งเป็นศิลปะก็ดีนะคะ เป็นตึกหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะรวมทั้งธรรมชาติก็คืออยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเลยค่ะ ปั่นจักรยาน 15 นาที 20 นาทีก็ถึงทะเลแล้วหรือว่าป่านะคะ ดังนั้นคนก็จะชอบที่เมืองเดนฮาร์กเนาะมิโกะก็ชอบเหมือนกันเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้ธรรมชาตินั่นเองค่ะทุกคน Day 2 <laughs> วันครับ
ครับ ครับ
วันที่2นะคะที่เราออกมาเดินเล่นกันอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จบมันแบบทึ่งๆไปแล้วก็เลยเฮ้ยเรานึกขึ้นได้เรามา vlog ต่อวันที่2ที่เรามาเดินป่าดีกว่านะคะ แต่ป่าแห่งนี้นะคะอยู่ไม่ไกลจากป่าแรกที่เราไปเดินนะคะ อยู่ใกล้กับ Starbucks ใกล้กับ tram 1นะคะ ที่จะไปสเคฟนิงเกนเนาะแล้วเราก็ได้กาแฟมาด้วยค่ะจาก Starbucks แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ Peace Palace นะคะ ก็เป็นศาลโลกนะคะ เราจะเดินผ่านเนาะ ซึ่งวันนี้มิโกะกับเวสซี่เนี่ยมิโกะจะไปเอาแกงไตปลาจากพี่วันนานะคะ ที่มิโกะสั่งไว้นี่นะคะ อาหารของพี่เขาอร่อยมากแซ่บมากเลยค่ะ มิโกะก็สั่งช่วงที่ท้องด้วยอย่างเงี้ยนะคะ รสชาติแบบว่าแซ่บจริงๆ ก็ได้ coffee มาแล้วนะคะ